สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 23 พฤษภาคมนะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืนปิดตามอังกฤษนะครับ 99 99 ทั้งคู่เลยครับ แต่คือเรื่องคือ 3 รัฐนี้จะปิดตลาดใกล้เคียงกันเราเลยไม่สามารถเลือกเล่นได้นะครับว่าเล่นอะไรเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อวานนี้สลบหมด 3 รัฐนะครับ ที่ผมจะบอกคือโอกาสรัสเซียขอประทานโทษครับอังกฤษกับเยอรมันค่ำคืนนี้อาจจะปิดเหมือนกันก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งผมวาง 9 อังกฤษครับ ผมก็หวังว่า 9 จะมาเยอรมันด้วยนะครับเล่นสุด 9 ครับเล่นสุด 9 ครับ เปิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบ จับลบครับ ถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ 9900 ครับผม 9900 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจจัดนะครับ 8910 จับที่ลบนะครับ 4950 ถ้าใครสังเกตดูดีครับ จะใกล้เคียงกับอังกฤษที่วางเลย แต่อังกฤษจับบวกนะครับ อันนี้จับลบ ร้อยร้อยร้อยมัดสี่ครับร้อยมัดสี่ให้มา4คนนะครับ 4 4 9 4 9 9 4 8 9 4 4 0 4 0 0 แล้วก็ 410 แล้วก็ 450 ครับ แล้วก็ 4554 ครับ 445 455 นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับเยอรมันครับ เดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์ครับ